อำเภอหนองพอกครับ
อยู่อำเภอหนองพอกเนาะครับเนาะ
เป็นเขตติดต่ออำเภอหนองพอกครับเขื่อนอุบลรัตน์
ครับผม
ครับ เลี้ยวเข้ามาทางปากทางเขื่อนประมาณ6 กิโลครับ อยู่แถวโรงงานพานาโซนิกแถวโรงงานพานาโซนิกครับ
ครับ ครับผม ครับเอาฝากพี่น้องที่รับชมทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนามือนี่มาชี้เป้ารถของเฮียหมูสภาพดีๆครับเอาให้เฮียหมูเราแนะนำครับรถรุ่นนี้มันเป็นรุ่นใดครับเฮียนี่ ครับ
toyota mighty x ปี 2535 เป็นตัวแรกเป็นตัวกระบะล่องเขาเอิ้นแคปกระบะล่องแคปน้อยครับแมนครับ
อ๋อ แคปกระบะล่อง ครับผมเอาเดี๋ยวมาเบิ่ง รูปลักษณ์ภายนอกนำกันครับขอบ 17 ครับอยากแก้มเปียครับพี่น้องครับ
แม่ขอ 17
ดู รูปลักษณ์ภายนอกอะ
คันนี้เดิมครับข้างใน
เดิมๆบ่ครับผม
เดิมๆบางๆ
สติกเกอร์นี่กับมากับรถเลยบ่ครับนี่ครับ
อ๋อนี่เฮ็ดมาอยู่ครับ
อ๋อเห็นมาอยู่
สีกับเฮ็ดมานิดหน่อย
สีทำมานิดนึงนะครับ
เน้นความสวยงามครับ
เน้นความสวยงามเอาเฮียหมูเปิดไว้หลายปานใดครับนี่ตัวนี้ครับ
คันนี้ผมเปิดไว้69,000ครับ
69,000
ครับ
ครับ
ลองดูครับพี่ดูข้างในก่อนก็ได้
ครับผม มาดูข้างในด้วยกัน ครับเอาสับ
รถเดิมครับคันนี้ใส่งานบ่ได้ใส่งานหนักแห้งครับข้างในยังเดิมเบิดอยู่ครับเบาะก็ยังเดิมยังบ่ได้ห่อเลย แผงประตูสวยครับแผงประตูยังดีๆอยู่เบาะเดิม ข้างใน
เลื่อนไม่หลายปานใดครับเนี่ย
ไม่อยู่300,000ครับผม350,000
เรือนไม้350,000ครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power เนาะเฮียเนาะ
ผมไล่ power ครับ
พวงมาลัย power 5เกียร์นะครับ
เกียร์พร้อมเครื่องเสียงนะครับมี sub box
พร้อมเครื่องเสียงนะครับ
มี sub box นะครับมี
ระบบ
sub box ให้คันนี้ใช้งานทุกวัน
ใช้งานทุกวันนะครับนี่คือสภาพข้างในครับ
วิ่ง104 105สบายครับอันนี้
104 105
140 150 นะอันนี้
โอ้ 140 150โอ้วิ่งได้สบายครับ
ครับ สบายสบายเครื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับวิ่งทางไกลสบายนะ
ครับ เบรกมือครับเบรกมือใช้ได้ปกติไฟออกทุกจุด นะครับ เรือนไม้300,000 กว่า ครับผมเป็น เกียร์กระปุกครับ นี่คือสภาพ ภายในครับ ภายนอกครับเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งเครื่องนำกันครับ เครื่องนี้ได้ทำมาไหมครับเนี่ย
บ่ได้เฮ็ดครับเครื่องเดิมเลยครับ
เครื่องเดิมๆนะครับเนาะ
เครื่องเดิมๆแห่งๆนะครับ
ดูเครื่องครับ
รับประกันเครื่องดีมากคันนี้วิ่งทางไกลสบายสบายเลย
ทางไกลสบายครับคอมแอร์
วิ่ง104 105สบายแอร์เย็นนะครับ
แอร์เย็นครับ
เพลงเพราะคันนี้
แอร์เย็นเพียงเพราะ
รถทำไว้ใช้งานพี่
อ๋อครับผม
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ทุกอย่างครับ
สมบูรณ์ทุกอย่าง
แห้งๆนะครับ ดูเดี๋ยวดู หม้อน้ำครับ หม้อน้ำมีน้ำโอเคครับผม หม้อน้ำมีน้ำดูเกวัดน้ำมัน พร้อมใช้งานครับบอกพี่น้องไปก่อนว่ารถคันนี้นะครับทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาอยากจะ ให้พี่น้องได้เอาไปใส่งานครับรถสภาพ พอใส่งานครับสำหรับพี่น้องเฮาที่กำลังมองหาครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องนำกันครับ
เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเนาะ
ให้เฮียเราเปิดเครื่องให้เบิ่งครับว่าเครื่อง นิ่มหรือเปล่าครับ เบิ่งเครื่องนิ่มๆนำกันครับ ได้เผาหัวป่ะครับเฮียรุ่น
เผาอยู่ครับเผาทีเดียว
เผาที่เดียว
ไม่จี้เผาอยู่แล้วครับตัวนี้
อ๋อ นี่ครับ นี่คือเสียงเครื่องครับ เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ ภาษีตัวนี้ภาษี
บ่ขาดครับ
บ่ขาดเนาะครับเนาะ ภาษี 67 นะครับ
เสียง
เสียงนิ่งมากครับ คอมแอร์ใช้ได้แอร์เย็นครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับเพราะว่าจะเป็นคลัตช์เป็นเบรกนะครับ ทุกจุด บ่มีรอยรั่วครับ ดูครับ แห้งๆ สภาพเครื่องยนต์ครับ เอาฝากพี่น้องด้วยครับเด้อ
คันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้เลย
คันนี้เฮียรับประกัน
ทดลองขับเลย
ทดลองครับ ถ้าพี่น้องเฮาสิมาขับนี่เฮียต้องมาตอนเวลาใดนะพี่น้องเฮา
มาได้ตลอดเวลา
มาได้ตลอดนะครับ
มาได้ทุกวัน
มาได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์มาได้หมดนะครับเนาะ
แต่ว่าคันเกินทุ่มหนึ่งไปแล้วมันสิมืดโพดบ่สะดวกปานใดอย่าให้เกินทุ่มหนึ่งแล้วกัน
เอา เอาครับผม เอาสุดท้ายนี่นะครับ เดี๋ยวฝากเฮียหมูไว้ ฝากเบอร์โทรกับพิกัดอีกนิดเดียว
ครับ เบอร์โทรกะ 080-332-5707 ครับผม
ครับ
ID ไลน์กะบ่มีดอก แอดมาจากเบอร์นี้เลย แอดเบอร์นี้เลย
ครับเอาผู้ใดอยากได้รถสภาพสวยๆนะครับ มื้อนี้ได้มาชี้เป้าให้พี่น้องนะครับ เป็นรถพร้อมใช้งานนะครับ ราคาบ่แพง 69,000 ถ้าพี่น้องเขาสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถาม หรืออยากมาทดลองขับได้ทุกเวลาตลอดครับผม สำหรับมื้อนี้ทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับเฮียหมูนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับแอ๋วนุ แฟนเพจครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ